สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์เอกณัฐธรดอกจันพิรมครูฝึกอบรมเทคนิคนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคู่หูดูแลรถนะครับรายการที่จะแนะนำเทคนิคที่ดีให้กับผู้รับชมนะครับแก้ไขปัญหาแทรกเตอร์ได้อย่างถูกวิธีนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นเกี่ยวกับรถสตาร์ทไม่ติดนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนที่ 2 กันนะครับ รถสตาร์ทไม่ติดแต่เครื่องยนต์หมุนนะครับว่ามีจุดไหนบ้างเดี๋ยวเรามาตรวจเช็คกันเบื้องต้นเลยนะครับเริ่มแรกก็คือเราจะเช็คโซลินอยด์ดับเครื่องยนต์ก่อน นะครับให้ทำการขึ้นไปกับบนแทรกเตอร์นะครับ ขึ้นไปบนแทรกเตอร์เสร็จแล้วนะครับ เหมือนเดิมครับ แทรกเตอร์คูโบต้าในรุ่น เก่าสามารถเช็คสวิตช์ดับเครื่องยนต์โดยการบิดสวิตช์กุญแจไปตำแหน่ง on แล้วจะมีเสียงดังของโซลินอยด์ นะครับว่าทำงานหรือไม่ทำงานแต่ถ้าเป็น แทรกเตอร์รุ่นใหม่ๆอย่างเช่น 5040 นะครับจะเป็น ระบบป้องกันภัยเสริมเข้ามานะครับในกรณีที่เครื่องยนต์มีแรงดันน้ำมันเครื่องน้อยเกินไปรถจะดับเองเลยนะครับ จุดนี้นะครับมีในรุ่นใหม่นะครับนะ ตัวอย่างของคันนี้ก็คือผมนำตัว 50 มาทำการตรวจเช็ควิธีการตรวจเช็คในรุ่นใหม่เช็คยังไงนะครับอันดับแรกนะครับถ้าเป็นแทรกเตอร์รุ่นใหม่นะครับวิธีการตรวจเช็ค สวิตช์โซลินอยด์ดับเครื่องยนต์วิธีการเช็คก็คือไม่ต้องเหยียบคลัตช์แล้วครับไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับเสร็จแล้วก็บิดสวิตช์กุญแจไปตำแหน่ง on จะไม่มีเสียงดังนะครับเสร็จแล้วเราบิดต่อไปในตำแหน่งสตาร์ทจะต้องมีเสียงดังของโซลินอยด์นะครับ ลักษณะนี้นะฮะ ถ้าเราได้ยินเสียงลักษณะนี้แสดงว่าการทำงานของโซลินอยด์ดับเครื่องยนต์ทำงานปกติ นะครับเครื่องยนต์สามารถติดได้แน่นอนนะครับถ้าอย่างแบบนี้นะครับ สำหรับเมื่อเราบิดสวิตช์กุญแจแล้วสตาร์ทนะครับไม่มีเสียง ที่โซลินอยด์นะครับการทำงานของโซลินอยด์ แสดงว่าเราจะต้องทำการตรวจเช็คขั้วสายไฟที่ด้านหน้านะครับที่เข้าโซลินอยด์ว่ามีการขาดหรือว่ามีไม้มาทิ่มสายทำให้เกิดการขาดหรือไม่นะครับเดี๋ยวเราจะลงไปตรวจเช็คด้านหน้ากันนะครับ สวิตช์โซลินอยด์จะอยู่ฝั่งด้านขวาของตัวเครื่องยนต์นะครับ ให้เราทำการตรวจเช็คขั้วสายไฟที่เข้าโซลินอยด์ว่าเกิดการหลวมหรือว่าเกิดการขาดหรือไม่นะฮะ จุดที่เราจะทำการตรวจเช็คของโซลินอยด์ดับเครื่องยนต์นะครับอยู่บริเวณด้านขวาหน้าเครื่องยนต์นะครับ อยู่บริเวณฝั่งตรงนี้นะครับ ให้เราทำการตรวจเช็คขั้วปลั๊กไฟที่เข้าโซลินอยด์ดับเครื่องยนต์ว่า แน่นหรือไม่แน่นนะครับ หรือว่ามีการขาดของสายไฟไหมครับ หรือว่ามีไม้มาทิ่มหรือเปล่านะครับ จุดนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้เครื่องยนต์สตาร์ทไม่ติดนะครับ เราตรวจเช็คระบบไฟฟ้าที่เกี่ยวกับการสตาร์ทไม่ติดแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาทำการตรวจเช็คระบบน้ำมันเชื้อเพลิงบ้างนะครับ ก็เริ่มจาก กรอง ดักน้ำมันนะครับนะ ดูว่ามี น้ำหรือว่ามีน้ำมันในหลอดไหมครับ ที่สามารถมองเห็นได้ นะ แล้วก็เปิดก๊อกนะครับ ก๊อกต้องเปิดนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้นะครับเพื่อให้น้ำมันไหลไปยังชุดกรองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ในกรณีบางครั้งที่เราถอด กรองดักน้ำออกมาทำความสะอาดหรือว่ามาล้างนะครับ เสร็จแล้วเราลืมเปิดก๊อกก็มีส่วนที่ทำให้รถสตาร์ทไม่ติดนะครับ ทำให้น้ำมันเชื้อเพลิงไม่สามารถไหลไปยังเครื่องยนต์ได้นะครับ เสร็จแล้วครับ ถัดมาก็จะเป็นกรองน้ำมันเชื้อเพลิง บางทีเราใช้งานนานๆไปอาจมี สิ่งเจือปนที่ไปปนกับน้ำมันครับแล้วไปอุดตันชุด กรองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับทำให้น้ำมันไม่สามารถไหลไปยังเครื่องยนต์ได้นะครับ ตัวนี้ก็มีส่วนนะครับ นะควรที่จะมีการล้างหรือว่าเปลี่ยนนะครับ ใหม่นะครับ ต่อมาครับน้ำมันเชื้อเพลิงก็จะวิ่งมายังปั๊มป้อนตัวนี้นะฮะเพื่อที่จะเป็นปั๊มดูด ปั๊มตัวนี้เป็นปั๊มดูดนะปั๊มนี้จะทำงานตอนที่เราสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ปั๊มก็จะทำงานดูดน้ำมันจาก กรองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ส่งไปยังเครื่องยนต์ต่อนะครับ เพียงเท่านี้เองนะครับ ที่จะทำให้รถสตาร์ทไม่ติด ถ้าเรามีการตรวจเช็คนะครับ ในแต่ละจุดนะครับว่าน้ำมันไปถึงปลายสายแล้วเข้าไปยังปั๊ม นะครับ ผมเชื่อว่าถ้าน้ำมันไปถึงปั๊ม โซลินอยด์ดับเครื่องยนต์ทำงาน เครื่องยนต์สตาร์ทติดแน่นอนครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเทคนิคในการแก้ปัญหาแทรกเตอร์สตาร์ทไม่ติดนะครับ ผู้รับชมสามารถนำเทคนิคนี้ไปตรวจเช็คปัญหาแทรกเตอร์ของเราได้เลยนะครับ หากถ้ายังสตาร์ทไม่ติดอีกนะครับ ก็สามารถติดต่อร้านตัวแทนจำหน่ายเพื่อเข้ารับบริการได้เลยนะครับสำหรับคลิปหน้าผมจะมีเทคนิคอะไรดีๆ อย่าลืมติดตามนะครับ ทางผมอาจารย์เอกณัฐธรก็ขอบคุณที่รับชม เจอกันในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ